ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้คงก็จะมาเล่นเกม อาร์ วี อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเล่น สกัดออกของเฮมความเร็วเคลื่อนที่ไม่ใช่สิ ออกของเกาะโจมตีความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ อ้าว แล้วใครจะเล่น mage วะเออ mage มีแล้วครับ เฮ้ย fighter เออ สวยซาต้า เอ้าทำไมเลสต้องป่าด้วยวะ ซาต้าน่าจะแรงที่สุดในโลก แต่เราจะเอาของไอเทมนี้นะครับ พี่ผมเซตออกของเซตที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะชนะเปล่า ฮีโร่ตัวใหม่อีกแล้วครับ คือคลิปที่แล้วผมเล่นอะไรนะ แวนนะครับ แวนออกของไอเทม ลมแล้วก็คีนะครับ แต่ ผมเล่นสกัดออกของไอเทมเกาะโจมตีความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็ นะครับความเร็วเคลื่อนที่มันมีเยอะมากไอเทมที่ผมเลือกมา แต่ยังเหลืออีกรายการ ไม่กี่อันเองสองสามอันก็น่าจะจบแล้ว ก็น่าจะเอาของไอเทมเป็นสีนะครับ แต่สีผมยังไม่ออกของครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องออกของไอเทมที่มันหมดตามที่ผม ว่าเอาไว้นะครับ ก็ คิดว่าหน้าโอมาน่าจะออกของโรมนะ เพราะว่ามันต้องออกของเปิดแมปเพราะว่า เยสุหายตัวได้ นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณมากที่ออกของโรมนะครับ โอเค ออกของชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ ชิ้นที่หนึ่งคือรองเท้าต้านเวทนะครับ แต่ก็จะ ยังไงเนี่ย ออกมา น่าจะไปข้าง เดี๋ยวผมไปเลนล่างนะครับ ที่จริงผมต้องไปเลนบนนะครับ แต่ก็น่าจะไปเลนล่างนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวไหนบ้างนะครับ ก็ ยังไงก็เหอะนะครับ แต่ เราก็จะ เจอซุปอีกแล้วว่ะ อืม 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 ปกตินะครับ ตัวที่สู้ชนะได้ก็คือ วิเลนะครับ เพราะว่าวิเลมันจะเป็นตัวที่แบบว่าดึงแล้วก็ทำให้ skill ของ ซูเปอร์แบนนะครับลดลงนะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาสกัดมาเล่นนั่นก็น่าจะลำบากน่าดูครับ เพราะว่าซุปมันเคลื่อนที่ อืม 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 มันออกของไอ เกือบโดนนะครับ เดี๋ยวไปเอาเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ เออเออเออไอ้เหี้ยเกือบลาดได้วะ เกือบแตก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god คลิปจะปิดแล้วเหรอครับ โอเคของชิ้นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ของชิ้นที่สองเลยนะครับ เอาเอา โอ้ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ โหดเหรอครับซุปซุปโหดเหรอครับ ซุปโหดเหรอครับ เจอตัวใหม่นะจะยากนะดู เออเออ เอาไอ้เหี้ยกดไอคิวเฉยโห ผมกะจะ ผมกะจะไม่กด เอ็ก คิว นะแต่มือมันลั่นไปเองนะครับ จะช่างแม่งเหอะ แรดแรดแรด ล้วงล้วง ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนฮีโร่ตัวใหม่เนี่ย โอ้โหมันหนีได้มา ห้าวนะกู เกือบแตกครับ คือไอ้ฮีโร่ตัวนี้มันมี skill วิ่งหนีได้ วิ่งหนีได้แค่วางตัวนั้นแล้วก็ว้าไปนะครับก็มันมี skill หนี แต่ ช่างแม่งเถอะนะครับแต่เราก็จะไปตีป้อมกันเลยนะครับ เอาเลือดก่อนเผื่อมันมาซุปเปอร์แมน มันจะได้ไม่มีตัวฮิว อ้าวไม่มีใครกันล่างนี่ครับฮานะครับ เอาป้อมแตกเฉยครับ เอายังงกเหรอมึงมีปัญหากับกูไม่สัตว์ เดี๋ยวต่อยแม่งเลยอืม ซุปเปอร์แมนเหรอซุปเปอร์แมนเหรอเดี๋ยวเจอหมัด หมัดของกูไปหน่อยหมัดเอาหมัดกูไปหน่อยเอา หันหลังอ่ะหันหลังอ่ะ กูมาดิกูมาดิหันหลังแล้วครับหันหลังแล้วครับโหดแล้วครับมึง คิดว่ามึงไถมันจะโหดแค่นี้กับกูไงวะจะสกัดกูหน่อยเออ เชียเพนเพน แพนเจ้าแพนปีเตอร์แพนก็เฮียละ เดี๋ยวเดี๋ยว ซาต้าปีกหัก แต่ไม่รู้ว่าเขาจะบินได้หรือเปล่าจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องรอคลิปมาครับ เอาละครับ ถ้ามันมากันป้อมนี่กูยอมมึงเลยนะ ป้อมใกล้จะแตกแล้วอ่ะ โอเคป้อมเลนล่างแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ ออกของชิ้นที่สามกันเลยนะครับ ชิ้นที่สองไปแล้ว เอ้ย ไอ้ซิปน้อยซิปน้อยซิปน้อยฮีโร่ตัวใหม่ก็กากเหมือนเดิม มา มานะครับ จังหวะนี้ ไม่ได้ตายสักรอบ ขอคลิปป่ามันได้คลิปป่าเฉย มา เดี๋ยว โอเค ได้เวลาตีป้อม ป้อมบนนะจะแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม ทำไมมึงออกเกาะวะที่คิดความเป็นจริงแล้ว มันน่าจะออกของแหวนเปิดแมปนะครับ เพราะว่ามันฮีโร่เอลสุมันหายตัวใช่ไหม เราต้องออกของเปิดแมปนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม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  เราก็ได้ตีป้อม เฮ้ยกลางกลาง ไอ้เหี้ยกลาง ซุปกลาง ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน มันดันป้อมแล้ว ไปไหนจ๊ะ ซูเปอร์แมน ไม่ได้คิวสักคิวเลย จะช่วยแค่ห้าครั้ง โอเค ของชิ้นที่สามเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปเอาของชิ้นที่สี่เลยนะครับ ไม่ได้คิวเลย ฟาร์มคลิปแป๊บ เฮ้ยเหมือนช่องใครบางคนอ่ะแพ้อ่ะแพ้แล้วก็ความฮานะครับ ช่องใครไม่รู้แพ้แม่งอันนั้นเลย นะครับ อีกเกมเป็นช่อง เอ็น ซี เค ที วี ช่องนี้มันเอาฮาและกลายไม่รู้แซดเดือดเปิด อาร์ วี ให้มันเละเลอะป่วนเลย เอ้ยสิบสิบสิบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้คิวเลย โห อะไรวะ ตีป้อมแม่งอะ ตีป้อมประวิตร อืม กูไม่ได้คิวเลยช่วยแค่หกครั้ง What the fuck ไม่ได้คิวเลยอะ ไม่ได้คิวเลย แต่สร้างเหอะเราก็เน้นตีป้อมไปเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันพัน <laughs> คิวไปหนึ่งจังหวะนี้อ้าย เออก็มาดิคิวไปสองครับจังหวะนี้ โอ้โห นี่นี่นี่ นี่นี่โหดนะครับจังหวะนี้ โอเค ออกของชิ้นที่สี่เลยนะครับ อืม อืม เหมือนว่าทีมเราจะได้เป็นลูกลีนะครับ มีเหมือนช่องใครบางคนอ่ะ ช่อง เอ็น ซี เค ก็ไปติดตามเขาด้วยนะครับ แต่ช่องผมนี่ก็ติดตามผมด้วยนะ ติดตามเขาแล้วก็ติดตามผมด้วยนะ แต่ช่องเขาทำรายการคือสายด่วนป่วน อาร์ วี แต่ผมก็ทำรายการของเฮฟเหมือนกันนะครับ แต่รายการนี้จะแตกต่างผมนิดนึง คือออกของเฮฟแม่งก็ อันนั้นเกินนะครับ แรงเกิน เออ ซุปเปอร์แมนเออมันหนีเร็วอะ แพนมาแพนมา หมุนนี่ครับจังหวะนี้ยังไงครับ กูไปแล้วครับ กูไม่อยู่กับมึงแล้ว โอเคสลิมมา สลิมมาก็บวกนะครับ บวกนะครับ บวกนะครับ โอ้โห โอ้โห กูแตกไปหนึ่งครั้ง โอเค ของชิ้นที่สี่ไปที่เรียบร้อยครับ ก็เอาของชิ้นที่ห้ากันเลยนะครับ โคตรมันเลย สลิมน่าจะแตกแล้วครับ ต่อไปเหลือแล้วละ สวย แต่มึงง่ายจะแตกน่าดูอะถ้ามึงไม่กลับบ้านนะ เอา ไอ้แพนมันฆ่าสตาร์แล้วเหรอครับ โอเค เดี๋ยว อืมอืม มาดิก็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 มาดิครับก็มาดีครับอ้าย โอ้โหแล้วบอกเคียวเลยเคียวไปสี่ครับจังหวะนี้ ยังโหด เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาตีป้อมแล้วมั้ง <laughs> เอาดาร์กหน่อย เขาน่าจะเอามังกรอยู่ แต่คงจะเอา Dark Slayer แต่ก็ไม่กล้าบวก ไงสัตว์ประหลาด ต่อยแม่งเลย ย่าย่าไอ้สัตว์ประหลาดต้องสู้กับหมัดของฉัน หมัด DiBim Channel ยาวมาลัดกู สัตว์ประหลาดน่ากระจอก ไปฝึกมาใหม่ไป ก็เฮียละ <laughs> มันอมไม่อยู่ไอ้ซิปน้อย มาดิครับ ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้พระเจ้าจอร์จมันแรงมากเหลือเกิน โอเค ของชิ้นที่ห้าไปที่เรียบร้อยครับ ก็ของชิ้นที่หกกันเลยนะครับ เอาละครับ เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว จบป้อมได้เลยเนี่ย จบป้อมเลยเลยนะเนี่ย จบป้อมเลยนะเนี่ย ก็มาดิครับ คิวไปห้าครับจังหวะนี้ กูแตกเฉยสเลมฆ่ามัน แก้แค้นให้เพื่อนกูด้วย โอเค เราก็ได้จบป้อมเลย เฮ้ยเก็บเก็บ ไอ้ซุปน่าจะกัน <laughs> อ้าวอ้าว อุ้ยป้อมเกือบแตกอะ ไอ้สัตว์ ป้อมเกือบแตกครับจังหวะนี้ เหมือนช่องใครบางคนนะครับ เล่นความแพ้แล้วก็แพ้นะครับ ช่อง เอ็น ซี เค นะครับ แต่ก็ช่างไม่เหอะช่องนี้ เขาไม่สนใจเรานะครับ แต่เราแบบว่าเลย เขาแบบว่าทำรายการก็ คือเขาไม่เน้นความชนะครับ แต่เขาเน้นความฮาแต่กูไม่เน้นข้อความฮากูเน้น เน้นเรื่องนี้แหละเออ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 ต่อยซิปทั้งวันเนี่ย คือโคตรเหลือเกินไอ้ซิป อืม ก็ในเวลาตีป้อมเลยนะครับ ก็จังหวะนี้ครับก็ได้ตีป้อมเลยนะครับ นะครับ นะครับ ตีป้อมเลยอ่ะ จบเลย ไม่ต้องคิวแล้ว <coughs> นะครับ เอ็ม พี ก็เป็นผมนั่นเองนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย